<sighs> ถึงติดเมีย 7 วัน เหงาไปแล้ว 8 วัน
สวัสดีครับ วันนี้ IntrendChiangmai จะพาทุกคนมารู้จักกับร้าน Eight Days A Week Cool Muang ร้านนั่งชิลชิคๆ สไตล์เก๋ๆ บรรยากาศที่เท่ชะมัด ร้านตั้งอยู่ที่ถนนทิพย์เนตรใกล้กับคูเมือง ดนตรีนี่ทัชใจมาก แถมพี่ๆ ที่เนี่ยหล่อมากครับ มีเครื่องดื่มคราฟต์สดกระป๋อง เลือกได้ตามใจชอบ ชมความหล่อของบาร์เทนเดอร์ได้เลย เอ้ย ชิลๆ แบบนี้อยู่ได้ทั้งคืนครับ เห็นเธอเทไม่ยั้ง เราเลยไม่อยากรั้งเธอไว้ เฉียบ
มีเครื่องดื่มครับ รสเปรี้ยวที่หาดื่มค่อนข้างยาก ตัวนี้จะเป็นเมลอนสตรอเบอรี่ จะมีเนื้ออยู่ในนั้นด้วย
นอกจากนี้ที่ร้านยังมีอาหารให้เลือกทานด้วยนะครับ
ถึงจะเจ็บบ่อยๆ แต่กินกับข้าวอร่อยก็บ่เป็นหยัง
เครื่องดื่มที่ว่าดีแล้วนะครับ ทานคู่กับอาหารเนี่ยดีขึ้นไปอีกครับ จานนี้หมูสามชั้นคั่วพริกเกลือ
กรอบนอกนุ่มใน
เอาโซน่ากินขนาด
เนื้อย่างจิ้มแจ่วครับ
เอาเนื้อย่างไปจิ้มน้ำจิ้มแจ่ว โอ้โห เลิศ
น้ำจิ้มแจ่วหวานๆ เนื้อนุ่ม
ต่อด้วย Delicious Broccoli
Delicious Broccoli ครับ ไป มายองเนสแบบกลบกลิ่นแบบขมอะ ไม่ขมเลย
Creamy Pesto with Shrimp เพสโต้ฉ่ำๆ จัดไปหนึ่งคำ
หอม ติ่งใหญ่ใบใหญ่บอก ถ้าเปลือกกินได้กินเปลือกไปเลย
ปิดท้ายด้วยข้าวผัดมันเนื้อหน้าไข่ดองครับ เอาข้าวมาคลุกไข่ดอง จุยซี่มาก
ข้าวผัดหอมมากทุกคน เนื้ออร่อย ยกให้ทั้งใจเลย
และทั้งหมดนี้คือภาพรวมของร้าน Eight Days A Week Cool Muang ครับ แม้ 1 สัปดาห์จะมี 7 วัน แต่มาเที่ยวร้านเนี่ยได้ 8 วันฮะ เย็นนี้นัดเพื่อนมาเจอกันยิ่งดึกยิ่งมัน เพราะนี่คือ
Eight Day A Week Cool Muang ร้านคูลๆ ที่ใครๆ ก็มา